สวัสดีจ้าพี่น้องมื่อนี้ยายจอยสิมาป่นปลาสู่กินเด้อป่นปลาดุกพุ่นน่ะต้มใส่ผักกะแยงอย่างดีมันจั่งค่อยหอมคิดฮอดบ้านเฮาแหมป่นปลาต้มปลาป่นใส่ผักกะแยงบักพริกก็ใส่แล้วใส่พอพอดีพองามล่ะว่าผู้ใดอยากกินเผ็ดก็กินนำกันอันนั้นบักพริกหน่วยกินกับเอาเดี๋ยวป่นปลาดุกได้มื้อนี้พี่น้องเห็นป่นปลาดุกคิดพ้อยามเฮ็ดนาแหมไถนาคาดนาแล้วนั่นปลาดุกขี้คาดพะนะปลาดุกขี้คาดปลาขี้คาดนั่นมาป่นแล้วแซ่บแซ่บเด้ต้มหน่อไม้ไล่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคือสิแซ่บนำกันว่ะ
ตัวทอโปมือนี่เนาะใหญ่น้อยกาดหน้าแหม
เอ อคาดนาตัวทอปูมือนี่แหมเอามาแล้วมา
ปลาปลาดุกใหม่
ตำป่นฮอดก้างโลดเด้
มีผักแวนกินกับบ่ล่ะใหญ่มื้อนี้
โอ้ยมีผักปังพะนะ
ผักปังพี่น้อง
ลวกผักปังลวกผักขมว่าซั่นว่า
ผักแวนนี่มันเข้ากันเนาะผักแวนผักพายสมัยก่อนนี่บ้านเฮา
เออผักแวนผักพายบ้านเฮาแหมผักกะนองมาหมู่นั้น
แม่น
ต้มหน่อไล่โอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาเนาะแต่ว่าได้กินส่ำนี้ก็ดีละวะบ้านเฮาอยู่นี่ก็ได้
เดี๋ยวถ้าพี่น้องสิพามาเบิ่งเราสิเอาเนื้อปลาดุก
เอาอันเอาก้างออกดีๆก่อนผู้ลางคนกินแล้วก็คาแต่คอเด้ก้างก็ได้
ค่าข้อค่ะค่าแขวแขวงามหลาย
อืม
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมื้อนี้ดาราช่องเตี๋ยวใส่ฮอดถุงมือพี่น้องบ่ทันใส่แต่ถุงตีนใส่แต่ถุงมือ
ใส่ถุงมือแล้วเนาะ
อืมเฮ็ด
เฮ็ดงานแหมเฮ็ดงานเดี๋ยวกินปลาแดกสิติดมือของเจ้าของบ่เป็นหยังดอกดมได้เบิดคืนวะ
เดี๋ยวนี้ดาราช่องพี่น้องเบิ่งดูงามก็งามแต่ว่าพุงก็ออกจักหน่อย
ธรรมดาแล้วเนาะอุดมสมบูรณ์
คนมี คนมีความสุขพี่น้อง
อุดมสมบูรณ์ตัวตอนปลาป่นปลาดุกป่นใส่บักเขียเนาะพี่น้องเนาะใส่บักเขียจักหน่อย
ใส่มาแข็งมื้อนั้นเนาะยายเนาะ
คือสิแซ่บ เออใส่บักเขียบักแข้งคือสิแซ่บ
น้ำปลาแดกเพิ่นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเบิ่งเบิ่งนัวนัวแปะตาพี่น้อง
นัวแปรตายตัว
อันนี้คิดพ้ออยู่เมืองไทยเฮาคันเพิ่นต้มมันปลาดุกเพิ่นก็เอามาซาวใส่น้ำปลาแดกให้ลูกจ้ำผู้ใดเคยกินบ่พี่น้องติ๋วคือว่ามันแซ่บคักแท้บ่ต้องใส่พริกเด้พี่น้องเพิ่นก็มายำๆใส่น้ำปลาแดกตำเลยเด้พี่น้อง
คนแล้วเสียงต่ำ ป่นปลาดุก
ผู้ใดอยากอยู่ไกลอยู่ไกลพากันมาเด้อพี่น้องมากิน
มาเด้อมากินป่นปลานำกัน ป่นปลาดุกพะนะว่าบ่ลาบได้ป่นเอา
ป่นน้องก็แซ่บ
อืม มีแต่ลาบแต่ก้อยได้เถอะ มื้อนี้กินป่นปลาดุก มื้อหน้ากินก้อยเนื้อ <laughs> ยายสิพาซื้อเนื้อมาก้อย
ยายติ๋วสิพากินก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยตับแดงๆถ้ามากินเด้อพี่น้อง
โอ้ยน้ำเฮียเฮียน้ำ
เอากระดาษนี่เออเอามันซับ
สับกระดาษ
อืม
คือพ่อบ้านเฮาวะอันนั้นเฮ็ดกับข้าวหลายๆคนหลายๆเนาะ เพิ่นว่าโอ้ยอันนั้น คือเถียงนามีจักอันเนาะก่อนก่อนเถียงนามีจักอันซีบเนาะเพิ่นว่า
ใกล้แล้วไปนี่ฮอดฮอดขั้นตอนนี้
อืมฮอดขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยคุณนะเอาน้ำใส่อีกก่อน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
จ้ำสิวเอาเด้อพี่น้อง
ป้ามาเป็นตาแซ่บเถอะพี่น้องผู้ใดอยู่เยอรมันอยู่ไกลๆหรืออยู่ประเทศใดประเทศลาวประเทศใดก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ขั้นตอนตำแล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้วเด้อพี่น้องใส่บ่หอมเมีย
โอ้ยบ่ใส่หอมมันสิแซ่บติเนาะ
คือสิหอมเจ้าของเอง
อืมหอมเจ้าของเองบ่ได้ตัวนี้ ต้องมีหอมใส่ตัว ผักหอมก็มีปุ๋ยอย่างดีเนาะ
เป็น ปุ๋ยธรรมชาติเด้อพี่น้อง แซ่บบ่นัวไป
บ่ทันปานใดเติมน้ำปลาจักหน่อย ผงนัวก็บ่ทันได้ใส่ เอานัวแปรตายแล้วตัว
ตอนนี้กำลังใส่หอมพี่น้อง
อืม อันนี้ผักหอมเนี่ยพี่น้องมานี่ หั่นหอมหอมบัวบ้านเฮาแหมผักหอมหัวแดงบ้านเฮาแหม ไปแกะขี้ตาลมาใส่
นี่ล่ะเนี่ยมันแซ่บ
มันหอมแต่ว่าหอมต้นนั้นหอมผักชีจีนนั้น บ่ทันได้ใหญ่ อีกรุ่นหนึ่งเป็นหมากอยู่ ก็เลยบ่เอามา แซ่บแล้วเด้อบาดนี้ ใส่ครบเครื่องแล้ว
พ่ออยู่ตรงนี้
กินได้เบิดมื้อมัน
เท่เลยดิพี่น้องป้าดมาเป็นตาแซ่บแท้ ไหนเบิ่งดูอีก
แล้วเลยได้บัดนี้พี่อะ เอาป่นปลาป่นแขนแขนยังวะ
เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นคือคืออยู่บ้านเฮาหรอกวะ <laughs> มันกินว่าหลายคน
เอาวันนี้มาติดตามตอนกินเด้อพี่น้อง
ติดตามถ้าติดตามตอนกินได้จ้าบ๊ายบาย
บอกไม่ใหญ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับคาตะไคร้ให้นำในเด้อจ้า